น่าจะทำละครสั้นปกติปกตินะ เพราะละครสั้นเกย์ที่เลย ลง มันเยอะ มาคำกริยาแล้วคนที่เป็นคนปกติ อาจ จะดู ช่องเรา ก็ได้ งั้นเราก็จะเอาเป็นนางผู้หญิงกับผู้ชายเป็นแฟนกันแล้วนะ ทุกคนเราลืมหยิบบอกอย่างหนึ่ง คือพรุ่งนี้ก็จะลงเรื่องสุ่มเวลาชีวิตตำบลแต่ พรุ่งนี้ลงช้า เพราะมีการบ้านขอบคุณทุกคนมากๆ ที่ทุกคนกดไลค์เรา และเราอยากเป็นยูทูบเบอร์ ก็ดีใจมากเพราะว่ามีคนกดติดตาม หนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ คนนางถึงแม้จะยังไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์แต่เราก็ดีใจมากๆเลย ขอบคุณที่ยังกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ หาอะไรเนี่ยฉันสุ่มก็ได้ มันจะได้รู้ๆไปเลย
ยินดีด้วยในอนาคตคุณจะท้อง
ไม่วอแล้ว กูจะท้องกับใครกูยังไม่รู้เลย แต่ไม่รักกูหรอวะ
ไปหากลุ่มได้แล้ว
สัตว์ก็ได้วะ ว่าแต่ไอ้มูเปล่าวะ ช่างมันไปหากอลุ่มกันแล้วกันเดี๋ยวไอ้อาละคำกริยาเหมือนครั้งที่แล้วไม่อยากโดนตบอีก
คือน้องจ้าน้องจ้าขยับไปหน่อย
โทษทีค่ะหนูไม่เห็นพี่
อ๋อไม่เป็นไรจ้ะน้อง ว่าแต่เข้ากลุ่มพี่ไหมหาวิทยาลัยกลุ่มพี่ขาดอยู่หนึ่งคนน่ะ
ได้ค่ะหนูหาเพื่อนอยู่ค่ะ
เคจ้าเดี๋ยวพี่ดึง
ขอไปทำการบ้านก่อนนะแต่เราขอประมาณเจ็ดสิบใจค่ะ แล้วก็จะขี้เกียจเลย คุณครูสั่งการได้ทุกวันนางแต่เราก็จะทำ เพราะเราไม่อยาก ปึกบายบายขอบคุณค่ะ